สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ พี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ เปิดตัวได้ต้นนี้เลยค่ะ ฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะคะพี่ๆนะคะ ก่อนแบ่งปันไม้เดี๋ยวแจ้งวิธีการสั่งซื้อให้ทราบนิดนึงค่ะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกนะคะ วิธีการสั่งซื้อคือถ้าพี่ๆดูคลิปแล้วชอบต้นไหนให้จดชื่อ แล้วโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนค่าจัดส่งคิดเป็นแบบเหมาจ่ายใส่กี่ต้นก็ได้พี่ๆจ่ายแค่ หกสิบ บาทเท่านั้น ได้ทั้งโอนเงินและเก็บเงินปลายทางโดยที่ไม่บวกเพิ่มนะคะ ส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยให้ค่ะ มีรอบส่งให้พี่ๆทุกวันนะคะ เว้นวันเสาร์วันเดียวเท่านั้นนะคะ มาเริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะ ต้นที่พี่ๆเห็นอยู่ต้นนี้เป็นง้าวกวนอูฟอร์มกอค่ะพี่ๆนะคะกอใหญ่มากนะคะ ต้องถ่ายมุมสูงเท่านั้นนะคะ หนูปกติหนูจะถ่ายคลิปในโรงเรือนเนาะ แต่ว่าต้นนี้ถ้าอยู่ในโรงเรือนจะเห็นไม้ไม่ชัด ต้นนี้น้องอยู่ในกระถางแปดนิ้วค่ะ ฟอร์มกอใหญ่มากนะคะ หนูขายยกกอนะคะ ไม่แงะไม่แคะออก เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ๆดูก่อนว่าต้นมีกี่ต้น นี่เลย แน่นๆเลยนะคะ หมุนไปทีละมุมเนาะ ดูไปพร้อมกันนะคะ หนูนับคร่าวๆนะคะ เจ็ดถึงแปดต้นนะคะ ในกอนะ มาใช่เป็นไม้นอกตู้ค่ะ มี เจ็ดถึงแปด ต้นด้วยกัน ไม้นอกตู้ค่ะ แข็งแรงทนทุกสภาพอากาศนะคะ ถึงจะเป็นบอนธรรมดาแต่ว่าเป็นฟอร์มกอที่สวยมากนะคะ กอนี้นะคะ กอนี้แบ่งพี่ๆให้ในราคา หกร้อยห้าสิบ บาทพอนะคะ มีจำนวน เจ็ดถึงแปด ต้น กระถาง แปด นิ้วต้นใหญ่ๆนะคะ แบ่งราคาที่ หกร้อยห้าสิบ บาท หนูจะบอกว่าสีจริง สีจริงน้องแดงสวยมากนะคะ นี่เห็นไหม ใบเงาใบหนาก้านแข็งค่ะ เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นไม้นอกตู้อยู่แล้วนะคะ ให้ดูใบ ใบหนามากนะคะ ใบหนาอย่างกับพลาสติกเลยนะคะ แต่เป็นของจริงนะคะ แต่เป็นของจริงนะคะ พี่ๆนะคะ ดูเลย แดงสวยทุกใบค่ะนะคะ ฟอร์มสวยมาก ยกกอให้เลยนะคะ ไม่แยกไม่แงะไม่แคะออกนะคะ ยกกอให้เลยนะคะ ทั้งกอเลยนะคะ แบ่งให้ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น พี่ๆท่านใดสนใจ จดชื่อโทรสั่งซื้อได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะ ฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้มีแบ่งให้กอเดียวเท่านั้นนะคะ มาที่ต้นนี้กันค่ะพี่ๆต้นนี้มีนามว่าเท้าไกลสอนนะคะนี่ให้ดูเท้าไกลสอนมีหลายหน้านะคะมีหลายหน้าเลยนะคะพี่ๆนะคะแบบถ่ายมีมีคือผ่าออกมาแล้วอะไปได้หลายหน้าบางทีต้นเดียวกันก็ออกไปหลายหน้าเหมือนกันใช่
สามสามสี่หน้า
นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้เป็นฟอร์มกอค่ะนะคะมีหัวแล้วนี่ดูเลยนะคะเทียบกับฝ่ามือถ้าใครดูลายมือได้ดูได้เลยนะคะ <laughs> อนุญาตค่ะไม่เป็นไร <laughs> อ่ะนะคะใบยาวเกินฝ่ามือแล้วขนาดความสูงรวมกระถางหกเกินสามสิบเซนค่ะพี่ๆนี่ดูนะคะไม้วัดอยู่ตรงนี้นะคะเกินสามสิบเซนไปแล้วเป็นฟอร์มกอกอนี้มีอย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่าสามต้นหนูตีแค่สามต้นก่อนแต่อาจอาจจะมีถึงสี่นะคะ ที่ดูด้วยสายตา สามถึงสี่แหละประมาณนี้กอนี้ขอพี่ๆที่สี่ร้อยเก้าสิบบาท ดูหน่อก่อนนะคะไม้นอกตู้ค่ะแข็งแรงทนทานนะคะไม่มีตำหนินิดเดียวไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้ค่ะปกติของไม้นอกตู้เลยนะคะกัดสีสวยเลยค่ะพี่ๆให้ดูนะคะแล้วใบใหญ่มากใบยาวค่ะเห็นไหมใบหนาใบแข็งก้านตั้งเลยไม้นอกตู้ค่ะฟอร์มกอขอที่สี่ร้อยเก้าสิบค่ะเท้าไกรสอนต้นที่หนึ่งนะคะเท้าไกรสอนต้นที่หนึ่งมี สามถึงสี่ ต้นในกระถางขอที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะมาดูต้นที่สองของเท้าไกรสอนหน้านี้กันหน้าเข้มๆอ่ะเทียบขนาดความสูงเลยสามสิบเซนไปแล้วไม่ต้องพูดถึงความสูงค่ะมาดูกันนี่มาดูสีของน้องกันนี่เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นโทนเข้มให้พี่ๆดูก่อน นะคะอันนี้จะเป็นโทนเข้มนะคะหน้าเข้มแบบนี้ หน้าเดิมๆหน้าดุๆออกหน้าโบราณโบราณนะคะเห็นไหมแล้วเป็นใบยาวใบบิดใบหนาเลยค่ะใบหนามากๆเลยนะคะหนาอย่างกระบอนพลาสติกเลยน้องอยู่ในกระถางหกความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนไปเยอะเลยนะคะมีประมาณสามต้นในกระถางที่เห็นชัดๆนะคะใช่ไม้มีหัวแล้วเหมือนเดิมค่ะมีไม้มีหัวแล้ว แล้วก็ต้นใหญ่ด้วยให้ดูใบยาว นะคะขนาดใบไม่ต้องพูดถึงนะคะใบยาวมากนะคะ อ่าต้นนี้ขอเท่ากันให้ที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่ากันค่ะ ราคาดีงามมากราคานี้นะคะ ราคาดีมากค่ะพี่ๆสี่ร้อยเก้าสิบบาทพี่ๆได้ไปถึงสามต้นใช่วันนี้เคลียร์ตู้ให้เลยมอบแต่ฟอร์มกกสวยๆให้เลยค่ะพี่ๆขอที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทพอจ้ะเท้าไกรสอนมีสองหน้าค่ะแจ้งหนูได้เลยนะชอบแบบหน้าหวานๆหรือชอบแบบหน้าดุๆแจ้งได้เลยต้นนี้เรียกว่าหน้าดุแล้วกันเนาะเท้าไกรสอนค่ะสี่ร้อยเก้าสิบบาทกระถางหกฟอร์มกอมีสามต้นในกระถางจ้า มาดูไม้โบราณต้นนี้ค่ะปู่ชินค่ะพี่ๆนี่ให้ดูจริงๆถ้าถ้ากัดสีก็ได้ประมาณนี้อยู่นะน้องจะไม่ได้ชมพูจ๋านะคะเอาแค่เหลือบๆจะได้แค่เหลือบๆเท่านั้นใช่แต่กระดูกดำเข้มเลยค่ะพี่ๆแล้วต้นโตมากค่ะปู่ชินโบราณต้นนี้ อ่ะ หนูให้เทียบให้ดูขนาดความใหญ่นะคะ ว่าเท่ากับต้นแม่ที่หนูเก็บเลยนะคะพี่ๆแต่ว่าแบ่งขายต้นนี้นะแบ่งต้นนี้นะคะ เอาอ้วนเอาต้นนี้เก็บก่อนค่ะ อ่ะแบ่งต้นนี้ค่ะพี่ๆขอที่อ่ะเดี๋ยวเทียบขนาดความสูงให้ก่อน ขนาดความสูงรวมกระถางห้าหรือหกไม่แน่ใจนะคะ แต่เกินสามสิบเซนแล้วให้ดูเห็นไหม ความสูงเกินสามสิบเซน ขนาดใบใบใหญ่เกินฝ่ามือค่ะพี่ๆ ปู่ชินโบราณใบใหญ่มาก กระดูกดำแล้วก็ต้นนี้เริ่มกัดสีชมพูเรื่อๆแล้วนะคะ มันจะไม่ชมพูจ๋านะ ไม่มีทางชมพูจ๋า แต่ว่าก็จะมีชมพูให้เห็นนิดๆเนาะ เหมือนต้นแม่ที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ไซส์นี้ขอพี่ๆที่สามร้อยเก้าสิบบาท ถูกมาก ต้นโตๆเลยค่ะพี่ๆ กระถางห้ากระถางหกเลย ไซส์แม่พันธุ์ขอที่สามร้อยเก้าสิบบาทพอนะคะ ปู่ชินโบราณค่ะพี่ๆนะคะ ใครยังไม่มีหรือใครชอบไม้สาย dark ๆเข้มๆดุๆแบบนี้จัดได้เลยค่ะ นี่อ่ะเดี๋ยวหนูให้ดูหลายๆมุมนะ นี่เลยนะคะ ใบยาวมากนะคะ ใบยาวกระดูกเข้มนะคะ ขอที่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นจ้าที่ต้นนี้กันนะคะ พี่ๆค่ะ ต้นนี้ให้ดูหน้าไม้แล้วเดาชื่อในใจกันไว้ก่อนนะคะ แดงๆแบบนี้โหคลิปนี้จัดแดงๆให้พี่ๆทางนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวดูขนาดของน้องก่อนละกัน ต้นนี้อยู่ในกระถางห้า ขนาดความสูงรวมกระถางเลยสามสิบเซนต้นใหญ่ๆเลยนะคะ กัดสีแล้วแต่หนูจะบอกก่อนว่าต้นนี้สามารถแดงได้กว่านี้นะคะ แดงได้กว่านี้เลย ถึงสีอ่าเดี๋ยวหนูจะบอกก่อนว่าน้องอ่ะกัดสีทะลุใบแต่ใบไม่บางนะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ต้นนี้มีนามว่าเจ้าชายเกาะแก้วพิสดาร เจ้าชายเกาะแก้วพิสดารไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดนะคะ วันนี้แบ่งไซส์ใหญ่ให้พี่ๆเลยสำหรับใครชอบไม้แดงๆ ต้นนี้ขอพี่ๆที่สองร้อยเจ็ดสิบบาท ถูกแพงแดงไว้ก่อนค่ะนะคะ นี่เลย คลิปนี้จัดแต่ไม้สวยๆให้นะคะ เนี่ยแล้วกัดสีแล้วนะ เจ้าชายเกาะแก้วพิสดารค่ะ หายากอีกหนึ่งตัวไม่ค่อยมีจำนวนค่ะ อ่าคล้ายๆองค์หญิงเตือนตาเตือนใจแต่ไม่ใช่ แต่หนูว่าต้นนี้สวยกว่า ต้นนี้สวยกว่านะคะ ใช่แดงกว่า จะแดงได้มากกว่านี้อีกนะคะ อันนี้เป็นเจ้าชายเกาะแก้วพิสดาร ขอที่สองร้อยเจ็ดสิบค่ะพี่ๆ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยอ่ะขออนุญาตรวบใบให้เห็น ขอที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทพอจ้า ที่ต้นนี้นะคะ นายแท่นนะคะพี่ๆ นายแท่น นายแท่นค่ะอ่ะ <laughs> ย้ำนายแท่นตับวีรชนไซส์แม่พันธุ์แต่หนูจะบอกว่าต้นเนี้ยเกือบเกือบจะแผงเป็นป้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้าเป็นแผงเป็นป้ายนี่ก็หายากยิ่งกว่าไม้ตัวเดิมนะเนี่ยถ้าตัวเดิมจริงๆมันจะต้องกัดชมพูแบบนี้
ใช่เนี่ยป้าย
แต่อันนี้มันดูเหมือนจะป้ายไหมพี่ๆว่าไหมเนี่ยดูเนี่ยดูใบเนี้ยหรือเขากัดสีไม่เต็ม
ป้ายป้ายมันทำแผงมันป้าย
แต่หนูว่าป้ายอ่ะ
ตัวเดิมมันแบบนี้
เดี๋ยวให้ดูขนาดความสูงรวมกระถางสูงเกินสามสิบเซนนะคะสูงเกินสามสิบเซนแล้วเป็นไซส์แม่พันธุ์นายแท่นนะคะตับวีรชนนะคะฟอร์มสวยๆต้นนี้ขอพี่ๆที่สองร้อยห้าสิบบาทอ่ะให้ดูมุมสูงก่อนจะได้ดูใบก่อนนะคะว่าใบเยอะใบน้อยแค่ไหนอย่างไรพิจารณาได้เลยค่ะ ไม้เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะไม้เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนี่ให้ดูเห็นปะให้ดูหลายๆมุมแต่ว่ามันสวยในแท่นตับวีรชนไม้หายากอีกหนึ่งตัวไซส์กระถางห้านะคะขนาดความสูงรวมกระถางอยู่ที่สามสิบเซนในแท่นต้นนี้หนูขอพี่ๆที่สองร้อยห้าสิบบาทอืมสวยมาก ถ้าสีเดิมนะคะในแท่นจะกัดชมพูแบบนี้ เม็ดขาวจางๆเม็ดขาวจางๆนะคะขาวเล็กจางๆกระจายเต็มใบแบบนี้นะคะ แล้วแล้วก็มันจะไม่ได้ป้ายแบบเนี้ยแต่ต้นเนี้ยถ้าแผงเป็นป้ายนี่คือสวยเลยนะเห็นปะหายากไปเลยนะคะจะกลายเป็นตัวหายากไปทันทีนะคะซึ่งปกติในแท่นถ้าเป็นหน้าเดิมก็หายากอยู่แล้วแต่อันนี้ถ้าเกิดเป็นป้ายนี่ยิ่งหายากเข้าไปอีกนะคะ อ่าแบ่งให้พี่ๆราคาเบาๆเลยในแท่นนะคะในแท่นตับวีรชนขอสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยค่ะต้นนี้กันให้ดูต้นโตก่อนต้นโตต้นเต็มฟอร์มก่อนอ่ะต้องจับอย่างนี้นะเธอนี่แม่ดูจะดูสวยเลยเห็นไหม ต้นนี้เป็นมหาราชมหาราชจริงๆแล้วอ่ะมันจะต้องป้ายแต่ตัวนี้เป็นตัวไม่ป้ายแต่ถามว่าไม่ป้ายสวยไหมสวยนะสวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะใช่เป็นไม้กระดูกเป็นชมพูแล้วก็เป็นกระดูกแบบนี้ใบตั้งนะคะใบหนาเลี้ยงนอกตู้ได้ถึงไม่ป้ายก็สวยไม้ป้ายบางตัวถ้าไม่ป้ายคือความสวยไม่มีเลยนะ
ไม้กระดูกนะใบกระดูกชมพูเลย
อ่ะหนูเทียบให้ง่ายๆเลย พรหมพิมานอัปสรสวรรค์ถ้าไม่ป้ายนางฟ้านางฟ้าถ้าเอาจริงๆแล้วถ้าเลี้ยงไม่ออกสีชมพูไม่สวยนะพี่ๆต้องให้ออกสีนะไม่งั้นมันก็จะขาวธรรมดานะคะแต่มหาราชเนี่ยถึงจะไม่ป้ายแต่ดูก่อน สวยนะ มันเป็นกระดูกนะคะไม้กระดูกนะมหาราชให้ที่
เป็นเท่าไหร่ร้อยห้าร้อยสิบ
อ่ะไซส์นี้เลยนะพี่ๆต้นใหญ่นะเดี๋ยวเทียบขนาดให้ดูก่อน
ใหญ่แล้ว
ขนาดความสูงรวมกระถางสี่นะคะสูงเกินยี่สิบเซนพี่ๆเอาไปไว้อ่าย้ายลงกระถางหกได้เลยให้ดูขนาดใบเห็นปะอ่ะถ้าเทียบกับฝ่ามือมันใหญ่แล้วนะมันล้นแล้วใช่มันไม่ได้ย้ายกระถางขอที่ร้อยห้าสิบบาทพออ่ะเทียบกับต้นแม่ให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นปะ
ดูติดกระถางเฉย ใหญ่แล้ว แต่มันไม่ได้ย้ายเฉย
ให้ดูความสวยก่อนว่ามันเป็นไม้กระดูก ถึงมันไม่ป้ายแต่ว่ากระดูกมันสวยตัดกับลายใบเนี่ยลายไทยสวยมาก สวยจริงนะคะมหาราชไม่ป้ายค่ะขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอจ้า ต้นนี้กันค่ะพระโมคคลาค่ะ พระโมคคลานะนะคะพี่ๆพระโมคคลานะต้นนี้ อ่ะอันนี้ให้ดูตัวอย่างเต็มฟอร์มนะไม่ใช่แบ่งต้นในรูปนะ
แต่ถ้าจะเต็มพร้อมไหม
ใช่แต่เนี้ยนี่ก็จะเต็มฟอร์มแล้วต้นที่แบ่งอะแล้วดูกาบก่อนพี่ๆดูกาบก่อนนะคะ
กราบไม่ดูก็
กาบเต็มไม่มีหลุดเลยนะคะไม่มีหลุดสักนิดนึงนะคะแล้วกัดสีมาแล้วนะคะพระโมคคัลลาอยู่ในกระถางห้าความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ พระโมคคัลลานะคะต้นโตๆเลยให้ดูขนาดใบใบเกือบเท่าฝ่ามือแล้วนะพระโมคคัลลานะค่ะขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอจ้ากระถางห้านะคะต้นโตๆเลยค่ะพี่ๆต้นนี้กันต่อนะคะยักษ์กุเปรันค่ะยักษ์กุเปรันตับรามเกียรติ์ค่ะต้นเต็มฟอร์มแบนแบบนี้นะคะ มาดูต้นที่แบ่งกันน้องอยู่ในกระถางห้าความสูงรวมกระถางเกือบเกือบสามสิบเซนเริ่มกัดสีกัดลายมาบ้างแล้วนะคะเริ่มกัดสีกัดลายมาบ้างแล้วกุเปรันขอที่สองร้อยบาทอู้ราคาเบาหวิวมากเลย ขายราคาเบาๆเลยค่ะพี่ๆเพราะว่าน้องเพิ่งเริ่มกัดลายเนาะยักษ์กุเปรันนะคะต้นนี้ขอที่สองร้อยบาทกระถางห้าจ้า ที่เมื่อกี้ไปตับรามเกียรติ์แล้วเนาะขอรามเกียรติ์อีกสักหนึ่งต้นอ่ากัดสีทะลุใบแบบนี้แต่น้องใบหนามากเลยนะคะเห็นปะเห็นเงาใบไหมเห็นเงามือไหม ใบหนามากเลยนะคะกัดสีทะลุใบก็จริงใบไม่ได้บางเลยนะคะใบหนามากต้นนี้มีนามว่าหนุมานปราบไตรจักรค่ะ หนุมานปราบไตรจักรเป็นบอนใบยาวทรงป้อมนะคะใบทรงรูปใบโพอ่ะขอโทษทีค่ะเรียกผิด อ่าบอนใบยาวทรงรูปใบโพค่ะกัดสีสวยมากตัดกับกระดูกลายไทยแบบนี้เลยนะคะ อ่าน้องบางต้นกัดได้ชมพูบางต้นกัดได้สีโอรสเนาะแล้วแต่เลี้ยงแล้วแต่ดินแล้วแต่แดดใช่แล้วแต่ดินแล้วแต่แดดแต่ต้นนี้ออกเป็นชมพูแล้วนะแต่ว่าก็ยังมีเหลือบส้มนิดๆนะคะนี่เป็นใบใหม่เลยของแม่ใช่ใบแก่เขาจะสีเนี่ยเห็นไหมพอแก่เขาก็จะเป็นสีนี้หรือบางทีก็จะเป็นสีนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าสวยนะคะหนุมานปราบไตรจักรค่ะดูเลยสวยมากแบ่งต้นลูกค่ะ
แล้วแต่แดด พอแก่ไปก็จะเปลี่ยนสี ไม่ลูกไปจ้ะ
ไม่ลูกแล้วค่ะ
แม่แล้วจ้ะ
บอกเลยว่าไม่ลูกแล้วค่ะดูเทียบขนาดกันเลยนะคะน้องอยู่ในกระถางห้าความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนไปแล้วค่ะพี่ๆ
อืม มีต้นเดียวด้วยมีแบ่งต้นเดียว
ไซส์นี้มีแบ่งต้นเดียวค่ะขอที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทอู้ราคาเบามาก
เคลียร์ตู้จ้ะ เคลียร์ตู้นะต้นนี้
ใช่ไม้เคลียร์ตู้เลย รอบนี้นะคะไซส์ใหญ่ๆเคลียร์ตู้เคลียร์พื้นที่กันไปเลยค่ะเราต้องมีทางเขาเรียกว่าอะไรนะเราต้องหลีกทางให้ไม้ไซส์เล็กแล้วนะคะต่อไป
ใบใหม่ก็ขึ้นนะเนี่ยสวย
นี่เดี๋ยวดูใบใหม่ นี่มาแล้วนะเออแทบจะไม่เหลือเขียวแล้วนะใบนี้ใบรองนะคะก็แทบจะไม่เห็นแล้วเหมือนกัน
มาแล้ว แต่ใบก่อนนู้น
ใช่ใบก่อนหน้าใบใบก่อนหน้าก่อนใบนี้ใช่
ใบ ใบลุง
อันนี้เทียบ นะคะแบ่งต้นต้นนี้นะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทหนุมานปราบไตรจักรค่ะพี่ๆอ่ะให้ดูฟอร์มสวยๆก่อนเลยใช่มีใบมีตำหนินิดเดียวแต่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้นะคะเพราะว่าถ้าไม้เป็นโรคใบใหม่ไม่มีทางมาแน่นอนมันจะต้องชะงักอันนี้แค่ช้ำน้ำนิดเดียวนะคะหนูว่าไม่ถึงกับทิ้งใบด้วยซ้ำเวลาส่งเพราะมันอยู่มานาน
ไม่ช้ำน้ำเฉย
<laughs> มันก็ยังไม่ทิ้งนะคะนี่เลยฟอร์มสวยๆเลยค่ะหนุมานปราบไตรจักรค่ะขอพี่ๆที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทพอจ้าไม้ไม่ค่อยมีจำนวนนะคะไม้ยังไม่ค่อยมีจำนวนนะถ้าเก็บได้ก็เก็บนะคะมาต่อที่ต้นนี้กันค่ะพี่ๆต้นนี้มีนามว่าสุพรรณหงส์อ่ะดูใบดูความยาวของใบอ้วนอ้วนไม้บรรทัดวัดวัดใบให้หน่อยค่ะ มัดมันทำใบให้หน่อยอันนี้ยังไม่สุดฟอร์มนะคะยังไม่สุดฟอร์มเต็มที่นะคะ
สุดประมาณไปถึงสามสิบเซนนะ
ใช่เนี่ยนะคะอ่าโอเคค่ะขอบคุณนะคะนี่เลยยังไม่เต็มฟอร์มนะนี่คือยังไม่เต็มฟอร์มแล้วก็ยังไม่ได้กัดแดงเต็มใบนะคะน้องแดงได้กว่านี้อีกนะคะน้องแดงได้กว่านี้อีกนะน้องสามารถแดงได้กว่านี้อีกแต่ใบยาวเนี่ยเรื่องใบยาวนี่คือยาวยืนหนึ่งเลยนะคะสำหรับสุพรรณหงส์มาดูต้นที่แบ่งกันน้องอยู่ในกระถางสี่ขนาดความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนนะคะพี่ๆด้วยความที่น้องเป็นบอนใบยาวเนาะนะคะอ่าต้นนี้ขอพี่ๆที่ไซส์นี้เลยนะน้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วและใบยาวมากใบยาวแล้วแล้วก็สีเริ่มมาแล้วหนูขอที่เท่าไหร่ดีเธอฮะเท่าไหร่ดีสองร้อยห้าสิบบาทสุพรรณหงส์กัดสีแล้วนะคะเริ่มกัดสีแล้วน้องเอาไปลงกระถางหกได้เลยนะคะหกถึงแปดได้เลยนะสุพรรณหงส์ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะเพราะว่าปกติอะไซส์เนี้ยถ้าอยู่ในกระถางหกอะหนูขายอยู่ที่สามร้อยนะสามร้อย up นะคะอันนี้กระถางสี่กระถางสี่ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอจ้านี่เลยนะคะให้ดูชัดๆอีกทีเห็นไหมน้องเริ่มกัดสีแล้วนะคะน้องเริ่มกัดสีแล้วนะอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะขนาดยาวความยาวของใบนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะนี่ยังไม่เต็มฟอร์มแต่ยาวเลยฝ่ามือแล้วนะคะขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอค่ะสำหรับสุพรรณหงส์ให้ดูต้นที่เกือบเต็มฟอร์มอีกทีนึงจริงๆอย่างที่หนูบอกว่าน้องกัดแดงได้มากกว่านี้นะคะแล้วก็ใบหนามากนะคะแบ่งต้นกระถางสี่นะคะพี่ๆสุพรรณหงส์จ้าดูที่ต้นนี้กันต่อนะคะพี่ๆต้นนี้มีนามว่าสีมหาโพธิ์ค่ะอันนี้คือไม่ไม่บังแดดแล้วนะคะพี่ๆจะได้ให้ดูแสงสดๆสีสดๆของน้องไปเลยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างตอนโตของสีมหาโพธิ์ค่ะนะคะน้องจะกัดชมพูแต่กับกระดูกขาวและขอบใบเขียวแบบนี้เลยนะคะมาดูต้นที่แบ่งน้องอยู่ในกระถางสี่ความสูงรวมกระถางอยู่คร่าวๆประมาณที่ยี่สิบเซนแล้วนะคะไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะก็ไม่ได้เล็กเกินนะคะไม่ได้เล็กจิ๋วเกินไปเนาะนะคะแล้วเริ่มกัดสีแล้วด้วยนะคะสีมหาโพธิ์ต้นที่แบ่งต้นนี้นะคะกระถางสี่ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่ๆให้พี่ๆดูฟอร์มก่อนนะคะ สีมหาโพธิ์ค่ะ เทียบกับต้นแม่ไปเลยนะคะ ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้านะคะ บอนสีชื่อว่าสีมหาโพธิ์จ้ะ ที่ต้นนี้กันค่ะ พี่ๆดูดูสีก่อนนะคะ สีเบญจรงค์ค่ะไทยแท้เลยนะคะ สีเบญจรงค์ไทยแท้กัดแดงสวยมาก ต้นนี้น้องอยู่ในกระถางหกขนาดความสูงรวมกระถางเลยสามสิบเซนแล้วเป็นฟอร์มกอค่ะ ให้ดูก่อนฟอร์มสวยมากจริงๆนะคะ แล้วก็ดูดูหน่อนะคะ นี่เลยน้องมีหน่อแล้วนะคะ หน่อชิดโคนแบบนี้มีหัวแล้วนะคะ หัวอาจจะไม่ใหญ่มาก แต่แต่ถ้าเทียบกันนะพี่ๆดูนะ มันออกรอบนะคะ เนี่ยมันมาสองฝั่งเลย หนูก็คิดว่าน่าจะใหญ่เหมือนกันอยู่นะ จะว่าไม่ใหญ่ก็ไม่ได้นะ เพราะมันออกสองฝั่งเลยนะคะ นี่นะคะ เราดูฟอร์มใบก่อน ดูฟอร์มของน้องก่อน ฟอร์มสวยมาก ต้นนี้อยู่ในกระถางหก ขอพี่ๆที่สามร้อยบาท มีสามต้นในกระถางนะ แล้วกัดแดงสวยมาก ตัดกับกระดูกลายไทยแบบเนี้ยสวยมากเลยนะคะ สีเบญจรงค์ต้นนี้สวยมากไทยแท้เลยค่ะ ขอที่สามร้อยบาทพอ แล้วกัดแดงสวยมาก นี่ให้ดู มันสู้แดดมากเลย เนี่ย เอาสีจริงเลยนะคะ แสงธรรมชาติเลยเนี่ยหนูนั่งตากแดดเลยอะ คนขายนั่งตากแดดอยู่นะคะ ระหว่างถ่ายคลิปเนี่ยต้องการให้เห็นสีจริงๆเลยนะคะ เนี่ยว่าน้องเล่นสีเล่นแสงขนาดไหน แล้ว แล้วต้นนี้ฟอร์มสวยมากค่ะ กระถางหกนะคะ สีเบญจรงค์ฟอร์มกอค่ะ มีสามต้นในกระถางขอที่สามร้อยบาทพอจ้า มาต้นนี้กันต่อค่ะ หลวงพ่อเพชรค่ะ ให้ดูฟอร์มเต็มเลยนะคะ น้องอยู่ในกระถางสี่ ความสูงรวมกระถางอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนนะคะ ไม้ขนาดกลางๆ ไม่เล็กมากนะคะ ไม่เล็กเกินไปนะคะ ไม่เล็กจนเกินไป และกัดสีแล้วให้ดูความกาบของน้องก่อนกาบเต็มกาบอยู่ครบเลยนะคะ เนี่ยดูนะคะ กาบครบเลยค่ะพี่ๆ ไม่มีตำหนินิดเดียวค่ะ ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้นะคะ น้องไม่ได้เป็นโรคนะคะ ใบนี้อาจจะทิ้งใบระหว่างขนส่งขอคงเข้าใจธรรมชาติของไม้ค่ะ และให้ดูสีก่อน เห็นไหมสีมันมาแล้วนะ อันนี้เป็นสีธรรมชาติเลยนะคะ ออกชมพู ออกชมพูแล้วนะ เห็นไหม ให้ดูสีใกล้ๆนะคะ แต่ที่สำคัญเลยคือกาบน้องเต็มมากนะคะกาบเต็มกาบสมบูรณ์เลยค่ะ หลวงพ่อเพชรต้นนี้ ขอพี่ๆที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ขอพี่ๆที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทพอค่ะ สำหรับหลวงพ่อเพชรค่ะ กาบครบกาบเต็มเลยค่ะ พี่ๆกัดสีแล้วด้วยนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นจ้า ท้ายคลิปที่ต้นนี้กันนะคะ พี่ๆนะคะ ต้นนี้มีนามว่าราชดำเนิน อ่าราชดำเนินกับเจริญกรุงไม่เหมือนกันนะคะ พี่ๆก้านคนละสีกันนะ แล้วก็ตัวเม็ดของเจริญกรุงจะเม็ดไม่จม เห็นปะ เจริญกรุงก็มีเม็ดไกลๆ เม็ดแดงไกลๆแบบนี้เหมือนกัน แต่เม็ดไม่จมแบบนี้ นี่ราชดำเนินเม็ดจมเลยนะคะ เม็ดแดงกัดกัดกัดทะลุเลยเนี่ย กัดจมเลยนะคะ เนี่ยเลยนะคะ แล้วก็กัดสีคล้ายๆกัน แต่ก้านคนละสี ตัวก้านเนี่ยค่ะ ตัวก้านตรงเนี้ยคนละสีกันนะคะ ต้นนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ ราชดำเนินนะคะ ราชดำเนินเป็นบอนใบยาวนะคะ เป็ดปิดท้ายด้วยตัวนี้เลย ใบยาวมากนะคะ แล้วก็ใบหนามาก ใบหนาก้านแข็งเลี้ยงนอกตู้ได้แบบสบายสบายเลยนะคะ ให้ดูก่อนใบมีตำหนินิดนึง ขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นะคะ ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้ เพราะว่าใบใหม่ยังแทงออกมาไม่หยุดนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้น้องอยู่ในกระถางห้า ความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนไปแล้วค่ะ ไม่ต้องพูดถึงความสูงนะคะ เป็นไม้ไซส์ใหญ่ค่ะพี่ๆนะคะ เป็นไม้ไซส์ใหญ่ใบยาวแล้วก็ใบหนาก้านแข็งเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ใบหนามากๆเลยนะ เลี้ยงทำฟอร์มกอยิ่งสวยนะคะ อ่ะ ราชดำเนินต้นนี้ไซส์แม่พันธุ์ขอที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทพอค่ะพี่ๆ ราชดำเนินนะคะ ราชดำเนินนะ นี่ให้ดูสีชัดๆปะอันนี้เป็นแสงธรรมชาติไปเลยนะคะ นะหนูนั่งตากแดดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> อยากให้เห็นสีธรรมชาติของน้องนะคะ ต้นโตๆเลยให้ดูฟอร์มใบก่อนนะคะ เห็นไหม ได้ชั้นได้ระดับเลยนะคะ ขอที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับบอนสีราชดำเนินกระถางห้า ความสูงรวมกระถางเลย สามสิบ เซนไปแล้วเป็นไซส์แม่พันธุ์ค่ะนะคะ มาพี่ๆดูคลิปแล้วนะคะ ถ้าชอบต้นไหนอย่าลืมนะคะ ให้จดชื่อแล้วก็โทรสั่งซื้อได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าแปด นะคะ สองหกห้า ศูนย์เก้าศูนย์ห้า ค่ะ เบอร์นี้สามารถโทรได้ แอดไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ส่วนค่าส่งคิดเป็นแบบเหมาจ่ายค่ะ สั่งกี่ต้นก็ได้จ่ายแค่ หกสิบ บาทพอ ได้ทั้งโอนเงินและเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยเท่านั้น มีรอบส่งให้พี่ๆทุกวันนะคะ เว้นวันเสาร์วันเดียวนะคะ ไม่ได้จะส่งไม้เนาะ ถ้าชื่นชอบในการนำเสนอการขายของหนูนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเขยสุพรรณ Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน เผื่อคลิปหน้าเรามาเจอกันอีกครั้ง มีไม้ดีๆมาแบ่งปันนะคะ จะได้หากันเจอจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ ขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ